นี่พาภรรยามาตลาดจัมโบ้คลองสามคลองหลวงนะครับ ซื้ออะไรมั่งวันนี้จะซื้ออะไรมั่ง
ซื้อกับข้าวไปกิน เดินช้อปปิ้ง
โอเคเราไปดูกันว่ามีอะไรมั่ง ทางเข้าตลาดจัมโบ้ตอนเย็นๆ พัฒนา
ไล่กันนา ถ่ายเลยถ่ายไปเรื่อยๆ
ภรรยานำนาฬิกามาซ่อมที่นี่นะ
อ๋อวันนั้นพี่มาแล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวมาสิ้นเดือนอะไร
ตัดผม barber ด้วย barber ร้านตัดผม ตลาดจัมโบ้ตอนเย็นๆ ครับวันนี้มาเปลี่ยนเคสหน้าจอโทรศัพท์ที่ร้านน้องอยู่ที่ตลาดจัมโบ้ชื่อร้านอะไรครับ
ออเกสเคสฟิล์มครับ
โอเกออเกสเคสฟิล์มนะฮะท่านใดมาตลาดจัมโบ้แวะมาอุดหนุนด้วยนะครับ
บริการดี
บริการดีขอบคุณครับ ร้าน ซื้ออีกแล้วเสื้อผ้าซื้ออีกแล้ว ซื้ออีกแล้วคุณนายซื้ออีกแล้ว ด้านหลังเป็นลานเบียร์นะฮะด้านหลังเป็นลานเบียร์ อุปกรณ์ถ่ายรูป แถบนี้เป็น ของกินข้าวข้าวแกงแกงอาหาร เป็นโซนอาหารของกิน มุมของเล่นนะครับ ตลาดจัมโบ้คลองสามคลองหลวงปทุมธานี
ไปดูเสื้อผ้าก่อนแล้วเดินตามมาด้วย
ท้ายเป็นร้านอาหารเกาหลีนะครับ อาหารเกาหลี แมลงทอด โซนของกินนะครับ โซนของกิน
ไม่หวานหวานที่แบบพอหวานกินได้ นึกออกไหมใช่หวานกินได้แต่ไม่ได้หวานแบบหวานจ๋า
ยมชิดมะยมชิด <laughs> มะยมชิด คนเยอะมาก ยำคนสวย ยำคนสวย 10
จ้า
ขนมไทยขนมเปียกปูนขายทุกวันไหมครับ ทุกวันเนาะ25 บาท ขนม
เนี่ยถ่ายทำหมดเลยเนี่ยมี
ราคาขายน้ำ ทางเข้าตลาดจัมโบ้ ทางเข้าตลาดจัมโบ้คลองสามคลองหลวงปทุมธานี อะไรครับผม
ร้าน CEO ปลาหมึกย่างเตาถ่านค่ะ
ตลาดจัมโบ้คลองสามคลองหลวงปทุมธานีขายทุกวันนะครับ
ขออนุญาตแป๊บนึง ถ่ายทำ YouTube
ค่ะ
เดี๋ยวแฟนๆติดตามนะมาซื้อด้วยฮะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้80 บาทค่ะ เป็นหมึกมีหมึกอาเจนพร้อมไข่ค่ะ
80 บาทนะครับ ฮะมีหลายรูปแบบนะฮะ ครับนี่ย่างให้เห็นเลยครับนี่ ไฟร้อนๆนะครับ โอเคผ่านไปผ่านมาตลาดจัมโบ้แวะมาซื้อร้านน้องเขาด้วยนะครับ
มาได้เลยครับ
ครับโอเคครับ แม่ค้ายิ้มหวานน่ารัก หมึกย่างเก่งลายพรางนะฮะ ตลาดจัมโบ้ คลองสามคลองหลวงปทุมธานี กลับแล้วได้อะไรมั่ง
เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย